เหนื่อยจังเลยวันนี้ต้องค้างด้วยแฮะ สนุกดีนะ ได้อยู่กับเพื่อนทั้งคืนเลย ถ้าไม่ติดว่าใครไม่มาจะโดนหักคะแนนนะ ฉันไม่มาแล้ว น่ากลัวขนาดนี้ <laughs> ใจเย็นนะ มันก็แค่โรงเรียนตอนกลางคืน ไม่เห็นมีอะไรเลย เข้าไปข้างในกันเถอะ พวกเธอห้าคน ห้อง บี สาม ชั้นบนสุดนะ ห้องนั้นไม่ได้ใช้นานแล้ว เป็นห้องศิลปะนะ แต่ให้แม่บ้านทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้ว ไม่ต้องห่วงจ้ะ ได้ห้องเกาะเลยแฮะ น่าหนุกดี ทำไมไฟเป็นแบบนี้อ่ะ เหมือนหนังผีเลย เฮ้ย อย่าพูดอย่างนั้นดิ ไม่สกปรก อย่างน้อยก็นอนได้แหละ จริงไหมโบ จริง ฉันนั่งตรงนี้นะ ถ่ายคลิปไว้ไหม เราเหมือนมาแคมปิ้งเลยนะ ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกนะ ได้เลย เราก็มาพอดี สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาแคมปิ้งที่โรงเรียนกัน ฮะ เดี๋ยวนะ เรามีกันห้าคนใช่ปะ แต่ทำไมในกล้องมันเหมือนมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีอะไรเหรอ มีหกคน ไหน ไม่เห็นมีอะไรเลย มั่วจริงๆ เอ้า ไม่มีเหรอ หรือว่าตาฝาด เสร็จแล้วใครจะอาบน้ำต่อ ลมมั้ง ลมบ้าอะไรชัดขนาดนี้ เดี๋ยวฉันไปดูให้เอง ไม่มีใครเลย แน่นะ เออ อย่าคิดมากเลยทุกคน ฮะ เสียงใครเดินน่ะ ได้ยินเหมือนกันเลย ซีดี นายไปดูสิ เอ้า ทำไมต้องเป็นฉันน่ะ ก็นายอยู่ใกล้ประตูที่สุดอ่ะ ทำไมเหรอ หรือว่านายกลัว ไม่กล้าเหรอ ใครบอก ฉัน ฉันกล้าเว้ย แล้วฉันก็ไม่ได้กลัวด้วย เดี๋ยวจะไปให้ดูว่ามันไม่มีอะไร แค่นี้เอง ไม่เห็นมีอะไร เออ เห็นไหม ไม่มีอะไร อ้า ใครน่ะ เอานี่เด็กๆนอนกันได้แล้วดึกขนาดนี้แล้วเนี่ย เป็นอะไรกันไป คุณครูเองเหรอหรือว่าครูสวยกันไป
อ๋อ
ไม่ต้องตกใจนี่ครูเองจ้ะรีบนอนกันได้แล้วจ้ะเด็กๆนี่มีใครเคยเจอผีบ้างไหมฉัน
ไปแล้วนะ
ฉันเคยเจอผีในกระจกนะเธอเคยเจอผีด้วยเหรอใช่ เจอยังไงเหรอ เกิดอะไรขึ้นเธอคิดทำไม มีมีคนจับแขนฉันเมื่อกี้ ไหนไม่เห็นมีใครเลย ไฟเปิดแล้วเฮ้ย เฮ้ย โบหายไปไหนอะ
โอ้
นั่นสิหรือว่าจะหายไปตอนไฟดับ เราต้องแยกกันหาโบน้ำตาลกับซีดีหาในห้องส่วนฉันกับบอลจะไปหาที่ห้องน้ำนะ ฉันหาทางนี้นะส่วนนายหาทางโน้นโอเค โบอยู่อยู่แถวนี้หรือเปล่า โบโบอยู่ที่นี่หรือเปล่า โอ้ไม่ต้องกลัว พวกเรามาช่วยแล้วโบ เฮ้ยเฮ้ยโบ โบเป็นอะไรหรือเปล่า นี่มันเกิดอะไรขึ้นฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง พวกเราก็ไม่รู้เหมือนกันพวกเรารู้ก็ตอนที่โบหายตัวไปแล้วตอนนี้พวกเรากำลังแยกกันหาอยู่ จริงเหรอฉันจำอะไรไม่ได้เลยแต่ฉันไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยนะ หรือว่าที่นี่จะมีผีน้ำตาล บางทีการที่เธอจำอะไรไม่ได้ ก็อาจจะเป็นฝีมือของ แค่ลมน่ะผีมีจริงที่ไหนเล่าของแบบนี้ห้ามพูดกันนะ เอ้าแล้วทำไมเธอมาคนเดียวล่ะซีดีล่ะซีดีไปไหนเออคือซีดี
ใช่
โบอยู่ที่นี่หรือเปล่าเอ้ยนั่นรูปอะไรน่ะอ๋อ รูปบอลที่ได้รับรางวัล
ในปีสองพันสี่ร้อยหกสิบแปด
เฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงอะ หรือว่า
เฮ้อเฮ้อเมื่อกี้
มันเกิดอะไรขึ้นเปล่าเมื่อกี้นี้มีคนมาแตะไหล่ฉันจะมีใครมาแตะไหล่ได้ไง
ซีดีเป็นอะไรหรือ
พวกเราทุกคนเพิ่งมานะ หรือว่าจะไม่ใช่คนหรือว่าจะมี ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้นี้ฉันเห็น
เออเออ
ฉันกลัวแล้วฉันกลัวแล้วบอลเมื่อกี้นายพูดว่าอะไรนะกลัวใครนะถ้ามีจริงก็ออกมาเลยดิ นี่ไหนบอกว่าห้ามทักไงจะให้ออกมาเลยเหรอ เดี๋ยวนะเมื่อกี้นายบอกว่านายเห็นอะไรนะ
เห็น
นั่นสิเห็นอะไรเห็นรูปบอลเมื่อห้าสิบปีที่แล้วอะ
อะไร ฮะ
ฮะ เรื่องจริงอะเมื่อกี้ฉันเห็นรูปของบอลเมื่อห้าสิบปีที่แล้วอะเนี่ยดูสิ เฮ้ยบอลเฮ้ย จริงเหรอเนี่ยเฮ้ยบอลหายไปไหนอะ
ฮะหรือว่าบอลจะเป็นจริงๆอะ
ฮะคิดอีกทีก็น่าจะจริงเพราะว่าพวกเรามาเจอบอลกันที่นี่แต่ไม่ได้ถามอะไรเพราะคิดว่าเป็นเด็กแต่ความจริงแล้วไม่ใช่ไงบอลจะมาหักคอพวกเราไหมเนี่ย คิดอะไรบ้าๆนั่นเพื่อนนะ แล้วทำไม บอลต้องจับตัวโบไปด้วยล่ะแต่ฉันไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยนะแล้วอีกอย่างนะบอลเป็นเพื่อนที่ดีบอลคงไม่ทำแบบนั้นล่ะ เออนั่นซีดีหรือเปล่า ช่วยด้วย รีบเก็บของกันได้แล้ว เราจะกลับกันแล้วนะ ตอนนี้ เก็บเสร็จแล้วก็รีบลงมาล่ะ ไหนครูบอกว่ากลับพรุ่งนี้ไงคะคุณครูครับบอลหายตัวไป ครูดูแปลกๆนะ เรารีบไปเก็บของกันเถอะเดี๋ยวไม่คิดว่ามันแปลกบ้างเหรอแปลกอะไรอีก แปลกสิก็แผนของเราคือกลับตอนเช้า แต่ทำไม คุณครูถึง
ช่วยด้วย
เสียงอะไรน่ะ ฮะคุณครูเหรอ ไหนบอล
บอล
ทุกคนต้องออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดที่นี่มีสิ่งไม่ดีซ่อนอยู่ อะไร บอลนั่นแหละพวกเรารู้หมดแล้วนะทุกคนกำลังเข้าใจผิดนั่นไม่ใช่รูปเรานั่นรูปพ่อเราอ้าวอ้าวไม่มีเวลาอธิบายแล้วเราต้องออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดไปเร็ว ไปทุกคน เฮ้ย นี่อย่าทำแบบนี้เลยปล่อยพวกเราเถอะขอร้องละ ฉันรู้ฉันไม่ใช่คนดีอะไรเลยฉันเห็นแก่ตัวมาตลอด
ทุกคนทิ้งเราไว้ที่นี่เถอะ
จะทิ้งได้ยังไงล่ะพวกเราไม่มีวันทิ้งเพื่อนเด็ดขาดใช่มาด้วยกันก็ต้องกลับด้วยกันสิพวกเราจะทิ้งเพื่อนได้ยังไงล่ะใช่เพราะเราเป็นเพื่อนกัน และเราจะไม่ทิ้งกันปล่อยเพื่อนฉันเดี๋ยวนี้นะไอ้ผีร้าย ฮะนี่มันแสงอะไรน่ะ เฮ้ย ขอบคุณทุกคนนะที่ช่วยฉัน ถึงที่ผ่านมาฉันจะทำตัวไม่ดี เป็นเพื่อนที่ไม่ดีทุกคนก็ยังช่วยฉันก็เราเป็นเพื่อนกันนี่นาไปกันเถอะ นี่พวกแกจะไปไหนฉันไม่ให้พวกแกไปไหนทั้งนั้น
พวกแก
จะต้องอยู่ที่นี่ ทุกคนไม่ต้องห่วงคุณครูแค่สลบไปเท่านั้น ฉันเอาแหวนให้คุณครูใส่นะ คุณครูจะได้กลับมาหายดีเหมือนเดิม บางทีนี่อาจจะเป็นแหวนศักดิ์สิทธิ์
ขอบคุณทุกคนมากนะสำหรับเรื่องทั้งหมดพวกเราเป็นเพื่อนกัน จะทิ้งกันได้ยังไงล่ะ
ใช่ พวกเราเป็นเพื่อนกัน เย้